ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันเสาร์ นักบุญเปาโลก็ในจดหมายของท่านไปหาคริสตชนแต่ละแห่งเนี่ย ก็ให้แนวความคิดปฏิบัติเยอะแยะเหมือนกัน ท่านบอกว่า ข้าพเจ้า มุ่งมั่นรอคอยอย่างกระตือรือร้น และหวังว่าข้าพเจ้าจะไม่อับอายเลยแต่จะพูดอย่างกล้าหาญว่าพระคริสต์เจ้าจะทรงได้รับเกียรติในร่างกายของข้าพเจ้าณ บัดนี้เหมือนกับอดีตไม่ว่าข้าพเจ้าจะเป็นหรือตายก็ตาม ข้าพเจ้าคิดว่าการมีชีวิตอยู่ก็คือพระคริสต์เจ้า ฉะนั้นการตายก็เป็นกำไรถ้าหากว่าคนที่ ประพฤติตัวเป็นคนดีแล้วนี่ ท่านก็เตือนพวกเรา ว่า สำหรับท่านนั้นชีวิตก็คือพระคริสต์เจ้า ก็ถามเราหน่อยสิครับว่าพวกเราเนี่ยชีวิตเป็นอะไร ถ้าอยากจะ อยู่กับพระองค์ชีวิตของเราก็จะต้องหลอมโดยพระองค์ตลอดเวลา สวดภาวนาไม่พออ่านพระคัมภีร์เพื่อจะได้รู้ว่าพระองค์เป็นใครและเราจะได้เรียนแบบอย่าง พระสันตะปาปา เบเนดิกต์ที่16ที่ในปีแห่งความเชื่อท่านก็พูดว่า พระองค์ท่านก็พูดว่าพี่น้องจงเรียนแบบอย่างของพระคริสต์เจ้าของพระแม่มารีและของนักบุญทั้งหลายเถิด เพราะว่าท่านเหล่านั้นได้เดินนำหน้าเรา วันนี้ก็จะเสนอชื่อคนหนึ่งชื่อเอลิซาเบธแอนเซตันเนี่ย ก็เป็นคนที่ พระสันตะปาปาประกาศแต่งตั้งเป็นนักบุญเป็นคนพื้นเมืองอเมริกานะครับ แล้วก็ตอนแรกก็แต่งงานกับคนร่ำรวยคนหนึ่ง เมื่อสามีตายแล้ว ก็ สิ่งที่เขามีอยู่ก็คือเงินทองและก็ลูก5 คน อายุ 29 เอง แต่หลังจากที่ได้พบพระศาสนาจักรคาทอลิกแล้วท่านก็ขอล้างบาปเป็นคริสตชนคาทอลิก ด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้ครอบครัวของท่านเคืองมากครอบครัวใหญ่นั้นนะก็หาวิธียึด ทุกอย่างเลยก็คือเงินทองนี่ก็ไม่ให้ทั้งๆที่สามีร่ำรวยแต่ว่าญาติพี่น้องนี่อเพหิท่านนี่ออกจากครอบครัวพร้อมกับลูกๆโดยที่ไม่มีตังค์ที่จะใช้เลยอ่ะ ฉะนั้นก็ตามสิ่งหนึ่งที่ท่านภูมิใจก็คือได้มาพบพระคริสต์เจ้าในพระศาสนาจักรคาทอลิก แล้วก็ได้ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ แม้ว่าพี่น้องเนี่ยจะอเพหิพี่น้องของสามีเนี่ย แต่ท่านก็ได้ ตั้งโรงเรียนวัดเป็นแห่งแรกของอเมริกาตั้งสถานที่เรียกกันพระแห่งแรก แล้วก็ ตั้ง กลุ่ม นักบวชชาวอเมริกัน ครั้งแรกก็คือนักบวช คณะธิดาแห่ง เมตตาธรรมเนี่ย ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พวกเราเห็น ว่าเมื่อมีคนหนึ่งที่มอบตนเองให้แก่พระเป็นเจ้าแล้วสามารถทำอะไรเยอะแยะเลย ฉะนั้นในวันประกาศท่านเป็นนักบุญนั้นโอ้โหคนเนี่ยรู้สึกภูมิใจมาก ที่ว่า ได้ผ่านความทุกข์ยากลำบากหลายอย่างเพื่อพระคริสต์เจ้า ส่วนในพระวรสารวันนี้ก็พูดถึงว่า เวลาที่พระองค์เห็นคนเชิญไปกินเลี้ยงเนี่ยก็ต่างคนต่างแย่งที่มีเกียรติเนี่ยพระองค์ก็ บอกว่าเนี่ยดูให้ดีหน่อยการที่มีหน้ามีตา ในสถานที่เหล่านี้มันไม่ได้มีคุณค่าอะไรมากมายเราจะไปแย่งกันเลย เพราะว่า ทุกคนที่ยกตนเองคิดว่าตัวเองนั้นดีเก่งแล้วก็สำคัญนั้นจะถูกกดให้ต่ำลง แต่ทุกคนที่ถ่อมตนเองก็จะได้รับการยกย่องให้สูงขึ้น พระองค์ก็บรรยายเลยว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไปนั่งข้างหน้าแล้วเกิดเจ้าภาพเห็นว่าคนอื่นสำคัญกว่าก็ไล่เราไปเนี่ยจะมีการเสียเกียรติไหมเนี่ย พี่น้องครับ คนที่มีใจ สุภาพถ่อมตนเนี่ย โดยทั่วไปแล้ว ในระยะสั้นคนก็ไม่มองไม่เห็นหรอกแต่ระยะยาวก็จะเห็นว่าคนนี้เป็นคนดีจริง และเป็นคนที่ยิ่งใหญ่จริงๆหลายคนทำงานในพระศาสนาจักรเงียบ เงียบเชียบเลย ไม่ได้มีกระโตกกระตากไม่ได้มีหน้ามีตาไม่ได้ออกงานบ่อยนักแต่เบื้องหลังนั้นเขาทำงานหนักมาก มีครั้งหนึ่งพระสันตะปาปาจอห์น23เนี่ยไปเยี่ยมที่คุก เรือนจำที่พวก นักโทษฉกรรจ์เนี่ยถูกขังอยู่เนี่ย แล้วก็ ในหนึ่งในจำนวนนั้นก็เป็นหลานของพระองค์เองที่ทำความผิดมา หนังสือพิมพ์หลายฉบับ ก็รายงานแต่ว่าพระองค์ไปเยี่ยมคุกแต่ไม่ได้บอกไปเยี่ยมหลานเพราะว่าต้องการรักษาหน้าของพระองค์ไว้ว่า ถ้าจะบอกว่าหลานของพระองค์ติดคุกฉกรรจ์อย่างเงี้ยมันทำให้ตำแหน่งของพระสันตะปาปา รู้สึกจะเปื้อนหมองแต่เมื่อพระองค์ได้รู้แล้วพระองค์ก็บอกว่านี่ พวกเธอจะไปถึงไหนกัน ฉันน่ะไปเยี่ยมคุก ฉันน่ะเยี่ยมหลานคนหนึ่งด้วย เธออย่าไปคิดว่าเป็นพระสันตะปาปาแล้ว ลูกหลานก็จะเป็นคนเป็นเทวดาหมดไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคราวหน้าคราวหลังนี่จดจำไว้หน่อยว่าเวลาจะพูดอะไรให้พูดตามความเป็นจริงและฉันไม่กลัวหรอกว่าคนอื่นนี่จะลบหลู่ดูหมิ่นว่าพระสันตะปาปามีหลานคนหนึ่งอยู่ในนี้ นี่ก็คือคนที่ สุภาพถ่อมตนจริงๆพี่น้อง พี่น้องได้เรียนแบบอย่าง ของพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่23นี้ด้วยว่า เราจะทำอะไรเนี่ยก็ทำตามมโนธรรมของเรา แล้วใครจะรายงานอะไรก็เป็นเรื่องของเขาขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ